ชาดกชาติที่สามสิบเอ็ด ปัพพชิตวิเหฐกะชาดก ท้าวสักกะสดุดีบัณฑิต สุบรรณน้อยปากจรวดเป็นผู้ร้องผู้ลำทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรบูชาผู้ที่ควรบูชา พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บูชาคนที่ควรบูชาเป็นอุดมมงคล ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุนจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละน้อง การเอ้ยการการบูชาขมาน้อมผู้สมควรกะใครโอ้ยแน่ เด้อคุณพ่อเด้อคุณแม่พิจารณาเด้อคักแท้ มันควรน้อม อ่อนถวายใส่เลืองเลืองเอ้ยเวนองเอ้ย ละนา เอาบัดนี้คุณพ่อฟังเด็กก่อนพี่น้องมาฟังพุทธบูชาธรรมบูชานำดอกพำสังฆาพร้อมผู้อันควรประนุ่มน้อมให้บูชาทุกเช้าคำเด้อพ่อเด้อคือจังกูซาสัพปูชนียานังเอตามังคลมุตตามังควรบูชาน้อมน้อมทุกย่อไหวว่าซอยกันคือนี่ท่านนี่นั่นวันประชิดนี่เหวกเป็นชาดกดุนนานเก่าการเอามาเอาคือว่าสักกะเท้าสะดุดีออกมากาว บันดิเดิมแต่เท้าเที่ยวใส่ว่าสวงเว้นยังมีพุ่มมาทัดเจ้าปกครองราชปางสีพระมหาเทวีอยู่นครคองตุ่มทิพยาท่อนนั้นผู้อาคมกะไข่แน่คำมาพ่อมือแท้กะหาอยู่ย่องเมาไปเสียส้มแก้มเจ้านางนาฏปเหสีไม่ราตีกังดึกตดบ่มีไผหูพญาท่อนผู้เป็นสู้แต่มาสู้อยู่ใน บ่อน กังเว้นมากับเพเพียงปิ่นเจ้าบ่เทียงทำยืนเว้นย่ำอยู่กำสุสาแห่งนครศรีราตรีหากเป็นแมวไปลักกินนอป่ายางความมาเพพังมางพญาสอนได้หูเรื่อง เครื่องไปบดสู่หน้าผู้พ้องตุ่มหุ่มพ้องบรรพชิตได้ห้องพรวมใส่กันหมดหาบามีใจโคดนอกคองอยู่ในแขนแดนกาสีนครกวงทั้งหลายหลวงไผกะสามภารสารวบควบเอาเหมารวมก็ใส่กันบรรพชิตในเขตนั้นสามสิบโยชน์ได้ไรเนี้ยทั้งที่พามสามณะผู้บวชทรงนอสินซอยมีฮอดสัมมานินน้อยพญาเมืองใดเครื่องโอ้ คุณเอ๋ย เจ้านักบุญผู้บวชแล้วบ่มีแล้วผู้อยู่นำพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่อากาศเวหา คนผู้สาแซวแซว แซวแซวดอกหมู่มวนภาษาเสือแปงกะยางามล้นมาเป็นมาผลพวกชาวไผ่ กะแยกออกได้ บ่คือเท่าทันทอนทำให้หมู่เดือดร้อนบรรพชิตผิดหวังยังกระดังเคียงเคียงอันซาลือนอทั้งไทยก่อนสิลาลงไว้ไปเปลี่ยนนิทาน ใหม่ ห้าร้อยชาติจำจื้อไว้มันไปนาปะแนงเงาเรื่องสักกาหนอเท้ามันดิดเก่าสะดุดีสามสิบเอ็ดนั่นมันมีให้จื้อจำเอาไว้พันลำไปจนหมดเรื่องผู้คนฟังบ่หู เรื่อง เอาแต่เพียงน้อยอยอพอเพียงนี้ เสียไว้ลงพอเพียงนี้ เสียไว้ลงคุณนายโอ้ยอุ้ยหนอ โอ้ย นา
บูชา พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บูชาคนที่ควรบูชาเป็นอุดมมงคล